เรื่องราวต่อไปนี้เป็นความเลือดเย็นของผู้หญิงที่ชื่อว่าแสง เป็นแม่เลี้ยงที่ไม่ต้องการที่จะเลี้ยงดูลูกเลี้ยงที่รู้สึกว่ามันเป็นภาระ แล้วเธอมีแผนการอย่างไร ผลกรรมที่เธอได้จะเป็นแบบไหน เราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ หญิงสาวนามว่าพลอย เธอเติบโตมาพร้อมกับความยากลำบาก หลังจากที่แม่แท้ๆของเธอได้เสียชีวิตไปตั้งแต่เธออายุเพียงได้แค่หกขวบเท่านั้น พ่อของเธอก็ได้แต่งงานใหม่กับแม่เลี้ยงใจร้าย ที่ชื่อว่าแสง ผู้ที่แสดงออกถึงความเกลียดชังอยู่เสมอ แสงมักจะใช้พลอยทำงานหนักๆ โดยที่ไม่มีความสงสารหรือเมตตาใดๆ ทั้งยังคอยตำหนิติเตียนทุกครั้งที่พลอยทำอะไรไม่ถูกใจ วันหนึ่ง พ่อของพลอยต้องออกไปทำงานที่ต่างจังหวัดนานหลายวัน แสงจึงฉวยโอกาสนั้นอ้างกับพลอยว่าต้องการไปซักผ้าด้วยกันที่ลำธารในป่า เธอจัดการแบกตะกร้าผ้าเต็มใบไปกับพลอยในป่า พลอยก็เดินตามแม่เลี้ยงไปด้วยความไร้เดียงสา ไม่รู้เลยว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะได้เห็นบ้านที่แสนคุ้นเคยนี้ เมื่อมาถึงที่ลำธารกลางป่า แสงบอกกับพลอยว่า ซักผ้าไปก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะกลับมารับ เธอพูดจบเธอก็เดินจากไป ทิ้งพลอยให้นั่งอยู่คนเดียวกับตะกร้าผ้า พลอยเฝ้ารอทั้งวัน ตั้งแต่แสงแดดร้อนระอุ จนถึงตะวันลับขอบฟ้า ความมืดก็ค่อยๆกลืนกินป่าใหญ่ แต่แม่เลี้ยงของเธอก็ไม่เคยที่จะกลับมาหาเธออีกเลย เสียงแมลงกลางคืนทำให้เธอหวาดกลัว เธอนั่งกอดเข่าร้องไห้ ท่ามกลางเสียงลมและก็ความเงียบงันของป่า พลอยไม่กล้าที่จะกลับบ้าน เพราะเส้นทางมันวกวนแล้วก็มืดสนิท เธอจึงจำใจนอนใต้ต้นไม้ ในคืนแรกผ่านไปก็ด้วยความหวาดกลัวผวา เช้าวันรุ่งขึ้น พลอยตื่นขึ้นมาพร้อมกับความหิวโหย เธอยังคงซักผ้าไปเรื่อยๆ เพราะคิดว่าแม่เลี้ยงจะต้องกลับมา ช่วงเวลานั้นเธอก็เริ่มเก็บน้ำและผลไม้ป่า เพื่อนำมาประทังชีวิต แต่การใช้ชีวิตในป่านั้นไม่ง่ายเลย ฝนตกหนักก็ทำให้เสื้อผ้าที่ยังไม่แห้ง กลับมาเปียกชุ่มอีกครั้ง วันเวลาผ่านไปพลอยก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า แม่เลี้ยงไม่มีวันได้กลับมา เธอถูกทิ้งให้อยู่กลางป่า แต่เธอก็ยังคงอยู่กับลำธาร ซักผ้าซ้ำไปซ้ำมา เพื่อปลอบประโลมจิตใจของตัวเอง ทุ่งหญ้ากลิ่นดิน และเสียงน้ำไหลกลายเป็นเพื่อนของเธอ จากเด็กหญิงตัวเล็กๆ พลอยก็ค่อยๆเติบโตเป็นสาวในป่าใหญ่ ผมเผ้าของเธอยาวรุงรัง ผิวซีดเซียวจากการขาดสารอาหาร หลายครั้งที่เธอนั่งร้องไห้อยู่ที่ขอบลำธาร บางคืนเธอได้แต่นั่งมองทางเดิมที่แม่เลี้ยงเดินจากไป หวังลึกๆว่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่เดินผ่านมาเจอ หลังจากที่ยายแสงทิ้งพลอยเอาไว้ในกลางป่า ยายแสงก็ไม่ได้แม้แต่เหลียวที่จะกลับไปดูเธอ เธอกลับบ้านเก็บข้าวของเพียงเล็กน้อย ทิ้งสามีนั่นก็คือพ่อของพลอยผู้ที่ไม่รู้อะไรเลย และก็ได้หนีออกจากหมู่บ้านอย่างไร้ร่องรอย ยายแสงไม่ต้องการให้ใครรู้เรื่องราวของเธอที่ทำผิดบาปเอาไว้ เธอจึงตัดสินใจไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในหมู่บ้านที่ห่างไกล เมื่อมาถึงที่หมาย ยายแสงก็อ้างกับชาวบ้านที่นั่นว่า เธอเป็นแม่ม่าย ไม่มีลูก ไม่มีภาระ ใช้คำพูดหวานๆและท่าทีอ่อนน้อม ไม่นานนัก เธอก็ได้พบกับชายหนุ่มที่ชื่อว่าฟัก ที่มีอายุน้อยกว่าเธอเกือบสิบปี ฟักถูกใจในความขยันและการดูแลเอาใจใส่ของยายแสง จึงตกลงใช้ชีวิตร่วมกัน ในช่วงแรก ยายแสงก็ดูเหมือนจะพบกับความสุข เธอมีฟักคอยดูแลเอาใจใส่ เธอได้ชีวิตใหม่อย่างที่ต้องการ ไร้ภาระ ไร้เด็กหญิงที่คอยสร้างความรำคาญใจ ยายแสงนั้นก็ได้ใช้เงินทองที่ติดตัวมานำมาเริ่มทำไร่เล็กๆกับฟัก ชีวิตของเธอก็ดูเหมือนจะสงบสุข แต่ลึกๆแล้วในยามค่ำคืนเมื่ออยู่คนเดียว ภาพของพลอยที่นั่งซักผ้าอยู่กลางป่า ก็แวบเข้ามาหลอกหลอนในใจของเธออยู่เสมอ ยายแสงพยายามที่จะสลัดความรู้สึกผิดออกจากใจ แต่ยิ่งเวลาผ่านไป ภาพในอดีตก็ยิ่งกลับมาชัดเจนมากยิ่งขึ้น ฝันร้ายก็เริ่มมาเยือนเธอบ่อยๆ เสียงน้ำลำธารที่ไหลกระทบเสื้อผ้า ก็แว่วเข้าหูเธอทุกคืน แม้จะอยู่ห่างจากไกลหมู่บ้านอื่นที่ห่างไกลจากป่าแห่งนั้น วันหนึ่งขณะที่ฝนตกหนัก พลอยก็ลุกขึ้นยืนเพื่อที่จะตากผ้าที่ซักเสร็จแล้ว เธอพลาดท่าล้มลื่นลงไปในลำธาร หัวของเธอกระแทกกับโขดหินอย่างแรง เลือดสีแดงสดไหลเจือปนไปกับสายน้ำ เสียงฝนก็ได้กลบเสียงสุดท้ายของเธอ ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครรับรู้ พลอยสิ้นใจอยู่ในลำธารนั่นเอง ดวงวิญญาณของเธอไม่อาจหายไปไหนได้ ด้วยความผูกพันกับซักผ้าที่ไม่ยอมเสร็จ และความหวังที่แม่เลี้ยงจะกลับมารับเธอนั้นก็ยังคงติดใจ จึงทำให้วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่กับลำธาร วันเวลาผ่านไปหลายปีต่อมา มีชาวบ้านหลงเข้าไปในป่า พวกเขาได้ยินเสียงน้ำกระทบกับผ้าแว่วมาแต่ไกล เมื่อเดินไปตามเสียงก็พบหญิงสาวคนหนึ่ง ใส่ชุดสีขาวตัวซีดนั่งอยู่ริมธาร เมื่อเดินไปตามเสียงก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวซีด นั่งอยู่ตามริมธาร ใบหน้าของเธอหมองเศร้า ผมยาวปรกใบหน้า เธอกำลังซักผ้าด้วยท่าทีที่แสนเศร้า บางคนเห็นพลอยลุกขึ้นตากผ้า และหันมามองพวกเขาอย่างช้าๆ ดวงตาของเธอว่างเปล่า ชาวบ้านต่างก็ตกใจรีบวิ่งหนีออกจากป่า บางคนกลับบ้านไปด้วยไข้ขึ้นสูงอย่างไม่มีสาเหตุ เพราะภาพที่เห็นนั้นยังคงตามหลอกหลอน เรื่องเล่าถูกกระจายไปทั่วหมู่บ้าน บางคนก็ว่าเป็นพลอยที่ไม่ได้ทำร้ายใคร แต่ภาพที่เธอซักผ้าด้วยความทุกข์ระทมนั้น ก็ทำให้ผู้คนรู้สึกเวทนาอย่างจับใจ หลายปีผ่านไปสามีใหม่ของยายแสงที่ชื่อว่าฟักก็ได้หนีหาย ยายแสงต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวในช่วงบั้นปลายชีวิต เธอล้มป่วยลงจากโรคชรา ร่างกายผ่ายผอมจนแทบไม่มีเรี่ยวแรง วันหนึ่ง ยายแสงได้เรียกชาวบ้านใกล้เคียงมาที่กระท่อม ด้วยลมหายใจที่รวยริน เธอรู้ว่าตนเองใกล้หมดเวลาแล้ว ฉันมีเรื่องจะสารภาพ เสียงแหบพร่าเอ่ยออกมาท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน ฉันทิ้งเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าพลอย เอาไว้ที่ลำธารตอนที่เธอยังเป็นเด็กๆ ฉันไม่เคยกลับไปหาเธออีกเลย แต่ฉันคิดว่าเธอคงจะเอาตัวรอดได้ คำสารภาพของยายแสงทำให้ทุกคนตกใจ แต่หนึ่งในชาวบ้านนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ยายแสง เธอไม่รู้หรือว่าพลอยน่ะ ตายไปนานแล้ว คำพูดนั้นทำให้ยายแสงเบิกตากว้างสุดขีด ชาวบ้านเล่าว่า พวกเขาเคยพบเห็นวิญญาณของพลอย นั่งซักผ้าอยู่ตามลำธาร ใบหน้าของเธอเศร้าหมองเหมือนรอใครสักคน ยายแสงได้ยินดังนั้นน้ำตาก็ไหลอาบแก้ม มือที่เหี่ยวย่นก็ได้สั่นระริก โอ้ย แม่ขอโทษ ขอโทษนะลูก แต่คำขอโทษนั้นได้สายเกินไปเสียแล้ว ลมหายใจสุดท้ายของยายแสงก็ได้สิ้นลงในค่ำคืนนั้นเอง แม้ยายแสงจะจากไป แต่วิญญาณของพลอยก็ยังคงติดอยู่ที่ลำธารกลางป่าใหญ่ ชาวบ้านที่ขึ้นมาบนป่าเขาเพื่อหาของป่า หรือว่าตัดหน่อไม้ ต่างก็เล่าลือกันว่า พวกเขามักจะเห็นหญิงสาวในชุดขาวซีดนั่งซักผ้าอยู่ริมลำธาร เสียงผ้าถูกขยี้ดังก้องไปทั่วป่า พร้อมกับเสียงสะอื้นแผ่วเบาที่ทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวและเวทนา บางครั้งเมื่อมองเข้าไปใกล้ วิญญาณของพลอยจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ ดวงตาไร้แววที่เต็มไปด้วยความเศร้าหมอง ทำให้ผู้คนถึงกับขวัญผวา หลายคนล้มป่วยลงหลังจากกลับออกมาจากป่า แต่ก็ไม่มีใครถูกทำร้าย เพราะพลอยไม่เคยโกรธใคร นอกจากยังคงรอคอยแม่เลี้ยงที่ทอดทิ้งเธอเอาไว้ ภาพวิญญาณของพลอยกลายเป็นเรื่องเล่าขานที่น่าเวทนา และก็น่ากลัวที่สุดในหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเข้าลำธารยามค่ำคืน เพราะกลัวว่าจะเห็นภาพของหญิงสาว ที่ยังคงนั่งซักผ้าอยู่ ด้วยความทุกข์ระทมที่ไม่อาจหลุดพ้นได้ ความผิดบาปของยายแสงอาจสิ้นสุดลงพร้อมกับลมหายใจของเธอ แต่สำหรับพลอย วิญญาณเด็กสาวที่ถูกทอดทิ้ง ยังคงวนเวียนอยู่ที่เดิม ซักผ้าในลำธารไม่รู้จบ ผู้คนที่พบเห็นต่างก็ได้แต่สงสาร แต่ไม่มีใครช่วยเหลือเธอได้ เสียงซักผ้ากลางลำธารยามค่ำคืน กลายเป็นเสียงทั้งน่ากลัวและก็เศร้าที่สุดสำหรับผู้ที่หลงเข้ามาในป่าแห่งนั้น